มีคนขอดูหมันชายอ่ะได้ค่ะ หมันชายเนี่ยเป็นหมันที่ทำง่ายมาก สามารถทำด้วยการฉีดยาชาได้เลยค่ะทำแป๊บเดียวก็เสร็จไม่เกิน สิบ นาที ง่ายมากๆเลย ปกติอัณฑะของผู้ชายมันก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันใส่หมวกด้วยนะ ฝรั่งเขาเรียกว่า acorn เหมือนลูกต้นสนน่ะ ตัวหมวกมันจะเป็นตัวที่สร้างน้ำเลี้ยงค่ะ เอามาผสมกับตัวสเปิร์มที่ผลิตจากตัวไข่ลูกๆเนี่ย แล้วมันก็จะเดินทางผ่านท่อขึ้นไปค่ะ ท่อตัวเนี้ยมันจะอ้อมไปที่หลังกระเพาะปัสสาวะ ตัวหลังกระเพาะปัสสาวะ มันจะมีต่อมอยู่ สอง อันข้างๆ จะมีหน้าที่อนุบาล แล้วก็เลี้ยงให้ตัวสเปิร์มเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วเวลาฉีดออกไปก็จะฉีดผ่านต่อมลูกหมากตัวนี้ค่ะ ต่อมลูกหมากตัวนี้จะเป็นตัวสร้างแรงดัน แล้วก็ทำให้ตัวสเปิร์มที่ตัวเต็มวัยเนี่ยพุ่งออกไปได้ หลักการของการทำหมันก็คือ เราจะตัดที่ท่อน้ำเลี้ยงตรงนี้ค่ะ ตัดออกไปเป็นท่อนเลยนะ เอาให้ท่อนล่างกับท่อนบนเนี่ยห่างกันประมาณหนึ่งเซนติเมตรแล้วผูกหัวผูกปลายเอาไว้ค่ะ แค่เนี้ยก็เสร็จแล้ว ลงแผลเดียวด้วย แผลตรงกึ่งกลางตรงนี้ค่ะ แล้วก็คลำหาเอา แป๊บเดียวก็เสร็จง่ายมากๆเลย หมอสนับสนุนพ่อบ้านใจกล้านะ